มาลุยกันต่อ คลิปที่แล้วเจ๊งไป คลิปนี้จัดอันนี้เลยแล้วกัน อันนี้นะ ถ้าจะคุ้มนะ ต้องเป็น holo เว้ย holo Enterfire Eternal Fire ไม่ใช่ Enterfire Eternal Fire นี่คุ้ม แล้วก็ต้องเป็น holo อันนี้ ก็น่าจะขายได้ราคาอยู่ แล้วก็อันนี้ Outsider ก็ได้ราคา 3 อันถ้าเป็น holo ที่ผมคิดว่ามันน่าจะมีราคานะ ผมไม่ได้ไปเช็ค ส่วนสีทองก็ Eternal แหละ Eternal โหดสุดแล้วในนี้ ไป Holo Eternal Fire เชื่อป่ะมันจะมาเป็นไอ้นี่ไหม มันไม่รู้เป็นอะไรนะเว้ย ทุกครั้งที่เปิดอ่ะ มันจะชอบเป็น holo ไอเนี่ย ทีมเนี่ย เลเนกาเดส อ่านถูกป่ะก็ไม่รู้ ชอบเป็นแม่งตลอด เวลาดวงดีๆได้อะ กูว่าเกมแม่งปรับ rate เว้ย แม่งรู้ว่าอะไรแพงอะไรไม่แพง เนี่ยเห็นปะ และไอทีมนี่นะโคตรถูกเลย คนแม่งไม่ชอบกัน ไม่ชอบแบบสติกเกอร์ไม่สวยเลยอะไร เดี๋ยวเราคอยดู ถ้าได้อะได้แม่งแน่ มันชอบเป็นแบบนั้น ต้องมีแม่งติดกับบ้านสักอันอะ วันนี้มีประมาณ70 อัน คลิปนี้ดิไม่ใช่วันนี้ วันนี้เปิดไปแล้วเมื่อกี้ โอ้โห มารัวๆเกลือนะ ได้ธรรมดานี่คือแบบว่าโยนทิ้งนะ อันนี้ อีกอันหนึ่งที่เกลือก็ไอ้เหี้ยเนี่ย มันคือโลโก้แข่งขันนะ ไม่ควรจะได้มัน ถ้าอยากเป็นอันแรๆราคาคือแบบว่า เศษเงินสุดๆ70 อันนี้หวังอะไรดี หวังทอง1โฮโล3เลยนะ ถ้ามันออกมาตามนี้เราก็จะไม่อะไรมาก ถือว่าได้ลุ้น อู้ ทองทีมดีด้วยเมื่อกี้ แต่ไม่ได้ ตอนนี้เอาโฮโลมาก่อนอันหนึ่ง ตอนนี้ส่งไม่ดี อันนี้ส่งไม่ดี สปิริโต HIHC นี่ก็น่าจะแพงหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่มาแค่มันไม่มีสติกเกอร์แล้ว แต่ Outsider นี่แพงแน่นอน ไม่มีสติกเกอร์แบบของแท้ Outsider ทองไปวะ ถ้า Outsider ทองมาผมพอใจเลย แปลกๆ จะมาหรือเปล่า holo อันแรกอยู่ไหนก่อน เฮ้ย เงียบสุดๆ ตอนนี้ตามหา holo อันแรกก่อน เกือบได้มาแล้ว แต่จริงมาก็น่าจะมีราคาป่าวะ ไม่รู้ ระยิบระยับ ก็ออกยาก ทองก็คือซุปเปอร์ยากโคตร แต่ Outsider ธรรมดามาบ่อยอยู่ โอ้ย complexity ไม่ทำไมความรู้สึกมันจะได้แบบว่า โลโก้แข่งแล้วหรือไม่ก็มา complex มาบ่อยจัง มาบ่อยเหมือนจะให้เรา เหมือนจะให้ holo เรา เรียกว่าแปลกๆนะ เปิดมาหลายอันละ เงียบๆนะ ทรงไม่ดีนะนี่ เฮ้ย ใช้ได้ มันมีอันหนึ่งที่มันเกินมานี่ รอบก่อน อยู่ในกล่องเอามาไม่หมด Max Verstappen สีทองผ่าน เกลือสุดๆโอเคไปกันต่อ อุ้ย ทองผ่าน3อันนะฮะ สิ่งที่ได้ก็คือ เกลือจังวะลองเปิดแบบสคริปต์สัก10อันไหมอ่ะ5อันนะอันหนึ่ง โอ้ โฮโลมาว่ะน้อง ขอเช็คราคาเลย น่าจะ50 บาท อันหนึ่งหรอ 2 3 4 5อู้ พอ เฮ้ย โฮโลมา200เอาเรื่องอยู่นะ แพงอยู่นะ คนเขาเล่นกันเหรอ ไม่ได้ไป70อันมาดูไวจังวะ holo มา1นะ holo ต้องมา3นะถึงจะพอใจนะอันนี้ เฮ้ยแต่ม้าแพงกว่าไม่น่าเชื่อ Eternal Fire น่าจะแบบ500เลยปะ ถ้าเป็น holo นะ ทำไมรอบนี้70อันมันดูไวจัง ครั้งที่แล้วเปิดมากกว่านี้นะไม่เปิดน้อยกว่านี้นะ หรือว่าพูดเยอะ จริงๆ Spirit Holo ก็สวย นั่น ยังไงก็ต้องได้มันอันนี้เปิดเกะกะตาวะ โอ้โหนินจาแก ของกากสุดเลยวะ เฮ้ยอันนี้มีดงอันนี้มีดง ดงกับมอนซี่ ไม่ธรรมดานะเช็คราคาหน่อย ปีแรกของมันหรือเปล่า หรือปีที่2ของมันวะ แต่ขอเช็คราคาก่อน อุ้ย55 บาทอยู่นะ ไอ้ดงมันเอาเรื่องนะ ขนาดเป็นแบบว่าระยิบระยับนะ ยังมีราคานะ อันนี้ต้องลุ้นหมี อู้ เกือบได้50 บาท แต่หมีเมื่อกี้ก็5 บาทอยู่ นะเหลืออยู่แค่นี้ละ Eternal Fire Holo มาดิ จะไม่บ่นเลย ถึงแม้ว่าจะเจ๊งก็เหอะแต่จะไม่พูดอะไรเยอะเลย มันสวยอะน่าสะสม อันนี้ใหม่แล้ว 9Z 9Z มาอีกแล้ว เฮ้ยโฮโลไปเลยทองไปเลย มาแบบเมื่อกี้มันไม่แพงกว่าน้อง โอ้ได้โฮโลอันเดียววะ น้อยนะ น้อยมาก ทองก็ไม่มา IHC นั่นคือทีมอะไร IHC เลย ตรงตัว มาแก Eternal Fire หน่อยเฮ้อให้กูจริงด้วย แต่ของกาก ขอแบบตุ้มๆดิ IHC Holo ผ่าน จะหมดแล้วขอตุ้มๆ Outsider Holo ก็ได้ สวยเหมือนกัน โอ้เพิ่งได้แต่ผ่านว่ะ มาให้ รู้สึกดีใจ Regardless จะหมดแล้วน้อง มันจะไม่หมด มันจะไม่เหลือโอกาส โอ้โห IHC ทอง เกือบไปนะ อะไรวะ ดวงไม่ดีเลยวะ นั่นไง กูบอกแล้วแม่งมานี่ไอ้เหี้ย กูได้แม่งตลอด ล็อกมาแล้ว ID นี้เอาอันนี้ไป เช็คราคา มาดูกันว่ากี่บาท เฮ้ย ไอเลกาเดส ไอเลกาเดสนี่แพงอยู่นะ45 บาท เฮ้ย ไอ 9Z นี่คือ10 บาทเลยนะเว้ย เชี่ย 9Z แพงจัด ไอแบบว่าเป็นระยิบระยับแบบ50เลย ไอสปิริตทองอันนี้200ไม่ค่อยแพงนะ แต่อย่างน้อยก็มาก็โอเค เดี๋ยว2อันสุดท้าย ก็อีก 9Z แพงมาก ถือว่าแพงเลย โหท่านี้น่าหลายร้อยนะ ไม่มาเว้ยมีอีกปะ ไม่คุ้นเลยว่ามี แต่มีละเปิดอันนี้เลยแถมไหนๆทองก็มา อยากเคลียร์ฝั่งนี้ให้หมดไปเลย40 อัน คลิปนี้ยาวหน่อย มันดึงของไวขึ้นป่ะ หรือเท่าเดิม เดี๋ยวคิดไปเอง ถ้าแคปนี้ต้องลุ้นหมีอันนี้เห็นปะแล้วก็ก้อย โฮโลหรือทอง ถ้าทองนี้หมีทองน่าจะแพง ขอให้หมีมาเยอะๆสะสม อันนี้ก็ได้ อย่าแบบโลโก้ทีมหรืออะไรเลย อันนี้ไปแบบเร็วๆเลย แบบรวดเร็วนะ เพราะว่าอยากไปนอนละ เฮ้ย40อันนี้ขอโฮโล2อันไม่ก็ทองอันหนึ่งผมโอเคเลย โฮโลขอมีอันเดียวคุ้ม จริงๆก็ไม่คุ้มหรอกก็น่าจะได้สัก200เฮ้ย มีโฮโล200เหรอ ใช่ป่าวะ เฮ้ย รายิบรายับ เฮ้ย เฮ้ย เงียบเงียบว่ะ ระยิบระยับ ที่เปิดอย่างนี้มันดู เงินหายไวเว้ย อู้โฮโล แพงวะ ไม่น่าแพงไม่ค่อยสวย ก้อยอะสวย เนี่ยก้อยเนี่ยสวยจริง อันเมื่อกี้ไม่ค่อยสวยว่ะมันเป็นขอบนอกไม่น่าแพงน่าจะ50 บาท ไม่ถึงด้วยมั้ง โอ้โหโลมาอันหนึ่งว่ะ จริงๆมันก็ยังดีนะที่มา มีระยิบระยับมาอันแรกสองอันสุดท้าย เกลือ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะเจ๊ง